ที่เมื่อยเลยวะ
เมื่อยบ่ครับ
ดินมันเหนียว
จะจับดีเลยเพียง เพียงอย่างเดียวนี่
กำลังก่อฐานครับพี่น้อง เตาถ่านครับผม สุดยอดเลยครับหมู่ผมครับคนดังครับ
นี่แน่ว่าแล้วครับ
เอาเสี่ยวคือว่ามาบางสงบางออกพรรษา
จังหน่อยแตงกินครับ
ยาก
ปิ้งปลาครับปลาข้อน้อยครับ
เสี่ยวเอไหม
ยามรอบมื้อเช้านี่ละ
ที่หนังเครียดนี่
บ่ไปเฮ็ดกิน
อันนั้นเฮ็ดหยังครับ
ขาปลาครับ
ปิ้งปลาข้อใหญ่บ่ครับ
แม่นครับ
กำหัวบ่เห็นหางบ่ครับ
แม่นครับนี่จะหลุดยังไง
รุ่นกำหัวบ่เห็นหาง <laughs> ครับ
เนี่ยรุดอีกแล้วครับผมตัวหน่อยไร โอ้ย
กินข้าวเที่ยงนะครับมาเฮ็ดเตาถ่านมื้อนี้ครับสุดยอดครับ
เมื่อนี้วันหยังวันนี้วันอังคาร
พูดครับ
แม่นครับ
ที่เด็ดครับ
เทอมเปิดเมื่อไหร่
ไอ้สี่เดือนครับ
ปลาเข็งปลาคอครับ
สิ้นเดือน
มาครับพี่น้องครับเก็บบักแตงครับผม หาเก็บบักแตงก่อนครับ นี่ครับปลาบักแตงนี่ครับนี่ ปลูกไว้ โอ้เห็นแล้วครับพี่น้องนี่ กำลังกินแซ่บครับนี่ อืมพวงงามใสๆเลยครับ ปิ้งปลาครับพี่น้อง ปลาคอน้อยออดหลอดแอดแลดครับแต่ว่าแซ่บด้วยครับนี่ กินอยู่เตาถ่านครับพูน
เกี่ยวกี่ต้มแล้วก็มาเฮ็ด
กำลังปั้นเตาพี่น้อง
ไม่ได้เบียร์ยักอย่างเหรอ
โอ้ยไม่โดนด้วยสะพานหน่อยไปกูภาษาเป็น
เชย
เงียบเงียบบอกว่าไทยคุยได้ไหม เนี่ยเนี่ยอะไรนะพวก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังสายไปหัวน้ำไปไปไป
สวยดี
เมียนตัว บ่แม่นเนาะ เมื่อเมื่อเมื่อจะไปก็เปลี่ยนไง เมื่อไหร่
ใส่บอกก่อนไหมครับบอกก่อนกำลังสุกพี่น้อง
เมื่อนั้น
ขอความสุข
เขาเห็นครับบ่บ่ มันเล่นบ่มีเงินมันเล่นนอนเล่นเลย
ผงนัว ช่วงนี้ใครจะไม่ได้ขึ้นตายแล้ว
ใส่ไรครับหัวจีรานพี่น้องหัวจีรานครับใส่โปรเดียวครับ อันนั้นว่า เด็กน้อยครับ
ไปเนี่ยความมันผ่อนผ่อนมาไป
มานิดนึง
ฝรั่งโผล่ลอย
ฮ่านี่ก็เลยหัว
ได้ที่ครับ
เอาเงาะเลยว่าเขากำลังเข่าซ่าเนาะท่านบาดนี้เอาเงาะสักพักหนึ่งไปนั่งคุยโทรศัพท์ออมๆแบบว่าเพิ่นจะล่มโทรศัพท์เพิ่นน่ะเอาอีเท่วะ
แซ่บครับหอม
ลูกพี่ว่าแต่โทรศัพท์ผู้เดียว
ได้การครับพ่อครับ
ลูกน้อง
กินข้าวพี่น้อง
โอ้ยกูนายมือกูได้บอกจอบาน
มือปั่นเตาถ่านครับ
โอ้
เหนียวเป็นเหนียว
น้ำหลุดละ
โอ้ยแสบครับ
มันไปน้ำรถเกี่ยวแห่งขักตัวเนาะเมื่อดำเจ็ดดากรัดอยู่ ขอหมูเต้ย
สาปูนครับพี่น้อง ไก่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ แจ๋วครับผม อีกนิดหน่อยครับ งามครับ แจ๋ว